ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Chaos Leveling วันนี้ผมจะมาแจกโค้ดแนะนำแนวทางในการจัดทีมสำหรับผู้เล่นใหม่สายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยนะครับ อันดับแรกก่อนจะไปรับชมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ อันดับแรกผมขออนุญาตแจกโค้ดครับ วิธีเติมโค้ดก็เข้ามาที่รูปโปรไฟล์ครับ มาที่โค้ดตรงนี้ครับ โค้ดมันจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับ อัปเดตให้ตลอดนะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆ จอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
ก่อนที่เราจะไปจัดทีมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูธาตุและก็สายอาชีพของตัวละครในเกมนี้นะครับ เกมนี้จะมีทั้งหมด 4 ธาตุนะครับ จะมีธาตุไฟ ธาตุสายฟ้า ธาตุลม ธาตุน้ำ แล้วก็สายของตัวละครนะครับ ก็จะมีสาย tank สาย damage สาย support แล้วก็สาย AST นะครับ สาย AST นะครับผมมันจะมีความสามารถพิเศษนะครับ เราเริ่มเกมมานะครับผมมันจะใช้ Ultimate เลยนะครับ สายนี้นะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูแนวทางในการจัดทีมกันเลยนะครับ มาที่ Line Up ตรงนี้ครับ เกมนี้เราสามารถจัดทีมได้สูงสุด 6 ตัวละครใช่ไหมครับทุกคนนะ ก็จะมีสาย tank สาย damage สาย support สาย AST นะครับเกมนี้ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับ เกมนี้นะ ถ้าเป็นตัวละคร 3 ดาวขึ้นไปมันจะเก่งนะครับ ทุกตัวเลยนะสำหรับเกมนี้นะครับแล้วก็ใครที่จะปั้นตัวละคร SR นะเดี๋ยวผมจะบอกนะว่าตัวละคร SR ตัวไหนมันเก่งบ้างนะครับให้เรามาที่ Formation ตรงนี้ครับ สำหรับการวางตำแหน่ง นะครับ เกมนี้จะมีทั้งหมด 6 ตัวละครนะครับ หน้า 3 หลัง 3 นะครับ สำหรับการวางตำแหน่งนะครับ trick ที่ผมใช้นะ ผมจะใส่ สาย damage นะครับ ข้างหน้าตัวแรกเป็นสาย damage นะครับ ตัวที่ 2 สายแทงครับ ตัวที่ 3 สาย damage ครับ นะครับ แล้วก็ ข้างหลังนะครับ 3 ตัวนะ ตัวแรกผมจะใส่เป็นสาย ST นะครับ ตัวนี้เนาะ เพราะว่าสาย ST นะครับ เริ่มต้นมานะ มันจะใช้ Ultimate เลยนะครับสำหรับ สาย ST นะครับ ความสามารถพิเศษมาอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ ตัวที่ 2 ของแถวหลังนะครับ จะใส่ สาย damage นะครับ หรือว่าใครจะใส่สาย ST ก็ได้นะครับ เพราะว่าอันนี้ทีมผมไม่มี ST เนาะ ผมจะใส่เป็นสาย damage นะครับ เอาไว้ ปิดนะ ปิด job เลยนะ ตัวนี้ นะครับ เพราะว่าแถวหน้า 3 ตัวแถวหน้าของผมเป็นตัวที่ทำ damage เนาะ แล้วก็ตัว สาย ST ตรงนี้นะครับ มันจะ ใช้ Ultimate เลยใช่ไหมครับ แล้วก็ สาย damage ตรงนี้ผมเอาไว้ปิด job นะครับ นะหรือว่าคิวเลยนะ รอคิวเลยตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตัวที่ 3 ของแถวหลังนะครับ จะใส่เป็นสาย support นะครับเอาไว้ heal เลือดหรือว่าเพิ่ม buff ต่างๆเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ตัวละครที่ทุกคนมีอยู่ในทีมนะครับ สำหรับการวางตำแหน่งหรือว่าจัดทีมนะครับ trick ที่ผมใช้ก็ประมาณนี้นะครับ แถวหน้าจะใส่เป็น damage 2 tank 1 แถวหลังจะใส่เป็น ST 1 damage 1 support 1 หรือว่าจะเปลี่ยน ตัว damage เป็น AST ก็ได้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ตัวละครของทุกคนเนาะที่อยู่ในทีมนะครับ อันนี้ผมจะจัดประมาณนี้นะครับ trick นี้นะผมที่ผมใช้นะ สามารถผ่านด่าน Chapter 15 และหอคอย 120 ได้แบบสบายๆเลยนะครับสำหรับสายฟรีแล้วก็สายเติมน้อยนะครับ ลองนำ trick ที่ผม แนะนำไปใช้ดูได้นะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะจัดทีมยังไงนะครับ เกมนี้มีระบบการแนะนำ line up การจัดทีมนะ ทุกคนมาที่ line up ตรงนี้ line up นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 6 ทีมนะครับ ตัวละคร ที่เป็นทีมต่างๆนะครับ 6 ทีมนี้นะมันจะ combo skill กันทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีมที่ 1 ครับ ทีมที่ 1 จะเป็นทีม North West Lady นะครับ ทีมนี้จะเป็นตัวละครผู้หญิงทั้งหมดเลยนะครับ เห็นไหม6ตัวละครนะครับ จะเป็นตัวละครผู้หญิงทั้งหมดเลย ความสามารถของ ทีมนี้นะครับ จะมีทั้ง heal ทำ damage และ debuff ที่สมดุลครับ นะสำหรับ ตัวละครนะผมในทีมนี้นะ3ดาวและ5ดาวขึ้นไปนะผมยิ่งเก่งนะตามที่ผมบอกเลยนะครับตัวละครเกมนี้นะถ้าเป็น3ดาวขึ้นไปมันจะเก่งทั้งหมดทุกตัวเลยนะครับ ทีมที่2ครับ North West Attack นะครับ ความสามารถของทีมนี้นะครับจะเน้นไปที่การทำ damage ที่โคตรแรงตลอดยันจบด่านนะครับตัวละครทุกตัวในทีมนี้จะเป็นตัวละครที่ ทำ damage แรงๆทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับทีมนี้เหมาะสำหรับใครที่ชอบ ทีมที่ทำ damage หนักๆจบเกมเคลียร์ด่านแบบไวนะครับ ยิ่งตัวละครนะครับของทีมนี้นะครับ3ดาวและ5ดาวขึ้นไปนะครับผมยิ่งเก่งนะยิ่งทำ damage ที่โคตรหนักเลยนะครับ ทีมที่3ครับ ทีมไฟนะครับ ความสามารถของทีมนี้นะครับจะเน้นการทำ damage ไฟ combo ultimate และเร่งเกจ ultimate ที่โคตรไวนะครับ สามารถเร่งเกจ ultimate นะผมยันจบด่านได้เลยนะ ใครที่ชอบทีมที่ทำ damage ไฟแรงๆ combo damage แนะนำทีมนี้เลยนะครับ ใช้ ลงดัน ไต่หอคอยผ่านด่าน PVP ยิ่งโกงนะทุกคนสำหรับทีมนี้นะ แนะนำใครที่จะปั้นก็ตัวละคร3ดาวและ5ดาวขึ้นไปยิ่งเก่งนะครับ สามารถทำ damage ที่โคตรแรงได้เลยนะ ทีมที่4ครับทีมนี้ทีมลมนะครับความสามารถของทีมนี้จะเน้นทำ damage ที่โคตรแรงตัวละครทุกตัวนะครับจะตีติด critical นะครับที่สูงนะสำหรับทีมนี้นะครับใช้จบด่านใช้เล่น PVP โคตรโกงครับถ้าใครชอบทีมเน้นทำ damage หนักๆและติดคิด้วยนะครับผมแนะนำเลยทีมนี้นะ ทีมนี้นะครับผมเซิร์ฟเวอร์ของผมนะ อันดับ1 2 3นะครับผมใช้ทีมนี้นะครับ นะผมไปดูมาแล้วนะครับสำหรับเซิร์ฟที่ผมเล่นนะ ก็ตามนี้ครับผมตัวละคร3ดาวและ5ดาวขึ้นไปครับผมยิ่งตีแรงและตีติด critical ทุกดอกนะครับผมสำหรับทีมลมนะครับ ทีมที่5ครับทีมสายฟ้าครับความสามารถของทีมนี้นะครับผมจะเน้นการป้องกันและโจมตีกลับที่โคตรแรงนะครับตัวละครนะครับของทีมนี้นะครับจะมี ตัวละครที่มีค่า โจมตีติด critical ที่สูงทั้งหมดเลยนะครับ ทีมนี้นะครับผมแนะนำให้ใช้จบด่านไวนะแล้วก็ใช้เล่น PVP ผ่านหอคอยได้ดีเลยนะครับ แล้วก็ทีมที่ 6 ครับ ทีม Water Support นะครับ ความสามารถของทีมนี้นะครับผมจะเน้นสนับสนุนนะครับ และมี buff เพิ่มพลัง damage และ buff เพิ่มพลังป้องกันให้กับตัวละครทั้งทีมนะครับ แล้วก็ทำ damage ได้ดีนะครับทำ damage ได้กลางๆนะครับ ถึงไม่เท่ากับแรงเท่าไหร่นะครับ และมีตัวละคร support นะครับ เพื่อ buff เสริมพลังต่างๆ ให้กับทีมนะครับ ทีมนี้จะใช้ PVP ก็ดีเหมือนกันนะครับ หรือว่าจะใช้เล่นด่าน หรือว่าผ่านหอคอยก็ใช้ได้ดีเหมือนกันนะครับ สำหรับ 6 ทีมนี้ก็แนะนำนะครับผมถ้าใครจะปั้นใช้นะครับ แนะนำให้อัพดาวตัวละคร 3 ดาวขึ้นไปเก่งแน่นอนนะครับสำหรับเกมนี้นะ เราสามารถ สุ่มหาได้เลยนะครับผมจากตู้กาชา นะครับสำหรับตัวละครทีมต่างๆ ทั้งหมด 6 ทีมนะครับ นี่เลยนะ ใครที่ไม่รู้ว่าจะเล่นทีมไหนก็ ลองดูตาม line up ที่ระบบแนะนำไปเลยนะครับ นี่เห็นไหม มีแต่ตัวตึงๆนะครับ ประมาณนี้ครับผมสำหรับ แจกโค้ด แนะนำการจัดทีมนะครับสำหรับการจัดทีมที่ผมแนะนำ trick ที่ผมใช้ก็ลองเอาไปจัดดูได้นะครับนะ trick นี้นะนี่ตามนี้เลยนะครับ ใช้เล่นผ่านด่าน Chapter 15 และผ่านด่านหอคอย 120 บวก แบบสบายๆนะครับผมสายฟรีสายเติมน้อย สามารถจัดทีมใช้ trick นี้ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม ขอเล่นเกมอย่างสนุกครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ